กฎที่คุณจำเป็นต้องรู้ เพื่อเอาชีวิตรอดจากสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ ในสถานที่ซึ่งดูเป็นปกติที่สุด แต่กลับซ่อนความผิดปกติไว้ ภายใต้แรงโน้มถ่วงและสายเคเบิลเหล็ก นั่นคือ ลิฟต์ อาคารสำนักงานเก่าแก่ที่มีอายุเกิน ห้าสิบ ปี มันไม่ได้น่ากลัวในแบบที่ปรากฏ แต่เป็นน่ากลัวในแบบที่รู้สึกได้ พนักงานบริษัทที่ทำโอทีจนดึกดื่น มักจะรู้สึกถึงสายตาที่มองตามพวกเขาจากมุมอับของโถงทางเดิน แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่อันตรายที่สุด สิ่งที่อันตรายที่สุดคือ การขึ้นลิฟต์กลับบ้านหลังเวลาเที่ยงคืน นนท์พนักงานบัญชีที่กำลังจะเลิกงานในคืนวันอังคารที่ สิบสาม เขาเหลือบมองนาฬิกาบนจอคอมพิวเตอร์ที่บอกเวลา ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด น และถอนหายใจยาว ในชั้นที่ สิบ มีเพียงเขาคนเดียวที่กำลังยืนรอลิฟต์อยู่ในความเงียบที่หนักอึ้ง ทันใดนั้น ไฟในลิฟต์ที่กำลังเคลื่อนตัวขึ้นมา ก็กระพริบทีๆก่อนจะดับสนิทไปหนึ่งวินาทีและติดขึ้นมาใหม่ และเมื่อประตูเปิดออก ลิฟต์สีเงินเก่าๆ ดูมืดมิดกว่าที่เคย แม้จะมีหลอดไฟนีออนส่องสว่างอยู่ก็ตาม นนท์ก้าวเข้าไปในความรู้สึกที่กระอักกระอ่วนใจอย่างรุนแรง และเมื่อเขากำลังจะกดปุ่ม G เขาก็สังเกตเห็นกระดาษโน้ตสีเหลืองเก่าๆ แปะอยู่ข้างแผงควบคุม ด้วยลายมือหวัดๆ ที่ดูเหมือนถูกเขียนอย่างเร่งรีบ ข้อความเขียนว่า ถ้าใช้ลิฟต์หลังเที่ยงคืน จงทำตามเจ็ดข้อนี้เพื่อรอดชีวิต นนท์ยิ้มแห้งๆ คิดว่าเป็นฝีมือของคนขี้เล่น แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาก็ก้มลงอ่านมันอย่างละเอียด กฎข้อที่หนึ่ง ห้ามมองเงาสะท้อนในกระจกเกินสามวินาที ลิฟต์นี้มีกระจกบานใหญ่ที่ส่องสะท้อนตัวเขาได้เต็มตัว และทันทีที่เขาเหลือบมอง นนท์รู้สึกว่าเงาในกระจกนั้นดูหนาแน่นกว่าปกติ ราวกับว่ามีมิติที่ลึกกว่าตัวเขาที่ยืนอยู่ นนท์รีบละสายตาออกทันทีตามข้อห้าม เขาเริ่มเหงื่อออก เขาไม่รู้ว่าเงาที่สะท้อนนั้นเป็นแค่ตัวเขา หรือมีใคร หรืออะไรยืนอยู่ข้างๆที่เขามองไม่เห็น กฎข้อที่สอง อย่ากดชั้นที่สูงกว่าชั้นที่คุณอยู่ ถ้าคุณกำลังจะลงไปชั้นล่างสุด ห้ามกดชั้น สิบเอ็ด สิบสอง หรือชั้นสูงสุดอื่น ๆ โดยเด็ดขาด จงกดแค่ชั้น G และชั้นที่อยู่ระหว่างทางลงเท่านั้น นนท์มาจากชั้น สิบ เขามีกฎได้แค่ เก้า แปด เจ็ด ลงไปจนถึง G เท่านั้น ห้ามย้อนขึ้น การฝ่าฝืนข้อนี้หมายถึงการย้อนกลับ ซึ่งจะทำให้ลิฟต์พาคุณไปยังสถานที่ที่ไม่ใช่ตารางชั้นปกติ นนท์ทำตามกฎทั้งสองข้ออย่างเคร่งครัด แม้จะยังสับสน ประตูลิฟต์ปิดลงอย่างเงียบเฉียบ ไม่มีเสียงติ้งใด ๆ มีเพียงเสียงการเคลื่อนที่ของสายเคเบิลที่ดังน่ากลัวอยู่ในความมืดมิดของปล่องลิฟต์ เรื่องนี้ยังไม่จบ เพราะทันทีที่ลิฟต์เริ่มเคลื่อนที่ นนท์ก็รู้สึกได้ถึงแรงกระแทกเบาๆ เหมือนลิฟต์ชนกับอะไรบางอย่างที่ไม่มีอยู่จริง และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความผิดพลาดที่คาดไม่ถึง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของกฎข้อที่สาม
ในขณะที่ลิฟต์กำลังเคลื่อนตัวลงจากชั้นสิบอย่างช้าๆ ความผิดพลาดที่นนท์กลัวที่สุดก็เกิดขึ้น ลิฟต์ไม่ได้หยุดที่ชั้น เก้า แปด หรือ เจ็ด ตามลำดับ มันหยุดที่ชั้น หก และประตูเปิดออกอย่างช้าๆ กฎข้อที่ สาม ห้ามให้คนแปลกหน้าเข้าลิฟต์ ถ้าประตูเปิดในชั้นที่ไม่มีคนรอ ห้ามมองออกไปนอกลิฟต์เกินกว่าที่จำเป็น และห้ามกดปุ่มปิดทันที รอให้ประตูเปิดค้างไว้ สิบห้า วินาทีก่อนจะกดปิดเอง เมื่อประตูเปิด นนท์มองออกไปเห็นเพียงความมืดมิดของโถทางเดินชั้น หก แสงไฟสลัวสลัวๆของหลอดไฟสำรองทำให้เห็นเพียงเก้าอี้พลาสติกตัวหนึ่งที่วางอยู่กลางโถง และไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่สิ่งที่ทำให้นนท์ตัวแข็งทื่อคือเสียง เสียงเหมือนคนหายใจแรงๆอยู่ข้างประตูลิฟต์ด้านซ้ายมือที่เขาไม่สามารถมองเห็นได้ นนท์เริ่มนับในใจอย่างช้าๆ หนึ่ง สอง สาม ทุกวินาทีเหมือนหนึ่งชั่วโมง เสียงหายใจนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงวินาทีที่ สิบห้า นนท์กดปุ่มปิดอย่างแรง ประตูลิฟต์ปิดลงทันทีในจังหวะเดียวกับที่เสียงนั้นพุ่งเข้ามาในระยะประชิด มันคือเสียงกระแทกเบาๆที่ด้านนอกประตูลิฟต์ พร้อมกับกลิ่นสาบที่เล็ดลอดเข้ามา กฎข้อที่ สี่ อย่ากดปุ่มซ้ำๆในชั้นที่ไม่มีคนอยู่ การกดปุ่มชั้นซ้ำๆจะถือว่าเป็นการเชื้อเชิญผู้มาเยือนให้เข้ามาร่วมเดินทางด้วย นนท์รู้ดีว่าลิฟต์กำลังมีปัญหา แต่เขาก็พยายามควบคุมตัวเองไม่ให้กดปุ่ม G ซ้ำๆด้วยความหวาดกลัว เขาเพียงแค่รอให้ลิฟต์เคลื่อนที่ต่อไป บทสนทนาที่เกิดขึ้นในใจของนนท์คือความสับสนอย่างรุนแรง มันคืออะไรกันแน่ การเล่นตลก หรือว่าที่นี่มีบางอย่างที่มองไม่เห็นอยู่จริง เขาเริ่มเชื่อแล้วว่า กระดาษโน้ตนั้นคือเรื่องจริง เพราะแรงกดดันทางจิตใจนั้นรุนแรงเกินกว่าจะเป็นแค่จินตนาการ ลิฟต์เคลื่อนลงไปยังชั้นห้า ในขณะที่ลิฟต์กำลังเคลื่อนที่ นนท์สังเกตเห็นว่าไฟแสดงชั้นไม่ได้สว่างขึ้นตามปกติ แต่ไฟชั้นห้ากลับกระพริบเป็นจังหวะ เหมือนสัญญาณเตือน นนท์รู้ทันทีว่าการหยุดที่ชั้นหกนั้นได้เปลี่ยนเงื่อนไขบางอย่างไปแล้ว
ลิฟต์หยุดที่ชั้นห้า แต่ประตูยังคงปิดอยู่ มันส่งเสียงครืดครืดเหมือนฟันเฟืองที่กำลังติดขัด เสียงที่ไม่ได้มีอยู่จริงในลิฟต์ปกติ นนท์รู้สึกว่าลิฟต์กำลังสั่นอย่างผิดปกติ และในขณะที่เขาเหลือบมองตัวเลขชั้น ไฟกระพริบอยู่ที่เลขห้าเป็นจังหวะเนิบนาบ กฎข้อที่ห้า ถ้าลิฟต์หยุดแต่ประตูไม่เปิด ให้รอจนกว่าจะได้ยินเสียงสามครั้ง ห้ามกดปุ่มเปิดเด็ดขาด การกดปุ่มเปิดเมื่อลิฟต์หยุดนิ่งแต่ประตูไม่เปิด ถือเป็นการเปิดทางให้สิ่งที่รออยู่ด้านนอกเข้ามา นนท์ต้องรอเสียงเคาะสามครั้ง และเมื่อครบแล้ว ลิฟต์จะเคลื่อนที่ต่อเอง ความเงียบในลิฟต์หนาแน่นขึ้น จนนนท์ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นดัง ตึก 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 ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงเคาะเบาๆที่พื้นลิฟต์ ก๊อก มันไม่ใช่เสียงเคาะจากประตู แต่มันมาจากใต้เท้าของเขาเอง เสียงเคาะที่หนึ่งดังขึ้นที่พื้น ตามมาด้วยเสียงเคาะที่สองที่ดังกว่าเดิมเล็กน้อย ก๊อก ก๊อก นนท์กลั้นหายใจ เหงื่อไหลเป็นทางจากขมับ เขาพยายามไม่มองลงไปที่พื้น เพราะกลัวว่าจะเห็นอะไรบางอย่างที่กำลังพยายามดันพื้นลิฟต์ขึ้นมา แต่เสียงเคาะที่สามกลับไม่มา นนท์รออยู่เกือบนาที ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง มีแต่เสียงฮัมต่ำๆของเครื่องจักรที่ดังมาจากปล่องลิฟต์ นนท์เริ่มสับสน เขาต้องทำตามกฎข้อ ห้า อย่างเคร่งครัด แต่เสียงเคาะที่สามกลับหายไป นนท์เริ่มคิดว่าอาจจะมีอะไรผิดพลาดกับกฎข้อนี้ ในความสับสนนั้นเอง นนท์ตัดสินใจฝ่าฝืนกฎข้อที่สี่ที่ห้ามกดปุ่มซ้ำๆ เขาใช้นิ้วมือสั่นๆ กดปุ่ม G ไปหนึ่งครั้งอย่างแผ่วเบา ทันใดนั้นเสียงเคาะที่สามก็ดังขึ้นอย่างรุนแรง โครม มันไม่ใช่เสียงเคาะ แต่มันคือเสียงกระแทกจากด้านบนของลิฟต์ แรงกระแทกทำให้ลิฟต์กระตุกอย่างรุนแรง และไฟในลิฟต์ก็ดับลงทันที ในความมืดมิดที่ฉับพลัน นนท์รู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติอย่างรุนแรง นั่นคือจุดที่เขาเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศในลิฟต์ การกระทำของเขาใน part นี้ได้เปิดประตูสู่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ความมืดมิดยังคงอยู่ แต่มันไม่ใช่ความมืดมิดที่ไร้แสงโดยสมบูรณ์ นนท์รู้สึกเหมือนมีแสงสีแดงจางๆส่องมาจากด้านล่างของลิฟต์ ซึ่งทำให้เขาเห็นรายละเอียดของลิฟต์ได้ลางๆ สิ่งแรกที่เขาเห็นคือเงาสะท้อนในกระจก มันยังคงอยู่ที่นั่น แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ เงาในกระจกนั้น หันหน้ามาทางเขาเต็มตัว ทั้งที่ตัวเขายังหันหน้าไปทางประตูลิฟต์ นนท์ตัวแข็งทื่อ เขาจำกฎข้อที่หนึ่งได้ ห้ามมองเงาเกินสามวินาที แต่ตอนนี้มันไม่สำคัญแล้ว เพราะเงาไม่ได้เป็นแค่เงา แต่มันเป็นตัวเขาเองที่กำลังมองเขาอยู่ด้วยรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว
กฎข้อที่ หก ถ้าไฟดับแล้วเห็นตัวเองในกระจก จงหันหลังให้กระจกทันทีและหลับตา ห้ามพยายามสื่อสารหรือมองดูใบหน้าของตัวเองที่จ้องกลับมาเป็นอันขาด นนท์จำได้ทันที เขาทำตามกฎนี้อย่างไม่ลังเล เขาหันหลังให้กระจกทันทีและปิดตาแน่นๆ สัมผัสเดียวที่เขามีคือความรู้สึกว่าใบหน้านั้นกำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้จากทางด้านหลัง นนท์ได้ยินเสียงกระซิบจากด้านหลัง เสียงนั้นเป็นเสียงของเขาเอง แต่มันถูกทำให้ต่ำลงและแหบแห้งเหมือนน้ำเสียงที่มาจากศพ นายมาสายเกินไป เราต้องไปชั้น สิบสาม บทสนทนาที่เกิดขึ้นคือการปฏิเสธของนนท์ที่อยู่ในใจ ไม่ ฉันต้องลงไปชั้นจี ฉันต้องออกไปจากที่นี่ นนท์ทำได้เพียงกอดตัวเองไว้ และพยายามควบคุมลมหายใจ เมื่อเขาสังเกตเห็นว่าลิฟต์กำลังเคลื่อนที่อีกครั้ง ความสั่นสะเทือนที่รุนแรงกว่าเดิมบ่งบอกว่ามันไม่ได้เคลื่อนที่ตามปล่องลิฟต์ปกติ แต่เหมือนกำลังดำดิ่งลงไปในความว่างเปล่า และตัวเลขชั้นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เลข สิบสาม นนท์ลืมตาขึ้นทันที เขาหันกลับไปมองกระจก เงาของเขาหายไปแล้ว มีเพียงเงาปกติที่สะท้อนกลับมา แต่ลิฟต์ยังคงเคลื่อนที่ลงไปอย่างไม่หยุดยั้ง และตัวเลขก็ยังคงอยู่ที่ สิบสาม นนท์รู้แล้วว่าการฝ่าฝืนกฎข้อ สี่ ได้นำเขาไปยังสถานที่ที่ไม่ควรมีอยู่จริง ตอนนี้ นนท์กำลังเดินทางไปยังจุดที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ชั้นที่ สิบสาม และเขารู้ว่ากฎสุดท้ายกำลังจะถูกเปิดเผย แรงกระตุกที่รุนแรงมากทำให้ลิฟต์หยุดลงอย่างกระทันหัน เสียงติ้งดังขึ้น แต่เป็นเสียงที่ทุ้มต่ำและยาวนานผิดปกติ ประตูลิฟต์เปิดออกอย่างช้าๆ
สิ่งแรกที่นนท์เห็น คือแสงสลัวสลัวสีเขียวอ่อนที่ส่องออกมาจากโถงทางเดิน มันไม่ใช่แสงนีออน แต่เป็นแสงที่มาจากตะเกียงน้ำมันเก่าๆ ที่วางอยู่ตามมุม อาคารสถิตสกุลไม่เคยมีชั้น สิบสาม และที่นี่ ก็ไม่ได้ดูเหมือนอาคารสำนักงานเลยแม้แต่น้อย พื้นทางเดินเป็นพื้นไม้เก่าๆ ผนังมีรอยแตกร้าว และเต็มไปด้วยเถาวัลย์ที่เลื้อยเข้ามาจากรอยร้าว นนท์ก้าวขาออกจากลิฟต์อย่างช้าๆ เขาจำเป็นต้องหาคู่มือ กฎข้อที่ เจ็ด กฎข้อที่ เจ็ด เมื่อมาถึงชั้น สิบสาม ให้เดินตรงไปที่ห้องหมายเลข สิบสาม เท่านั้น ห้ามมองเข้าไปในห้องอื่นๆ ห้ามแตะต้องสิ่งของใดๆ และห้ามหันหลังกลับเมื่อได้ยินเสียงเรียกจากด้านหลัง นนท์เดินไปตามทางเดินที่มืดสลัว เขาได้ยินเสียงน้ำหยดและเสียงกระซิบที่ไม่สามารถจับใจความได้จากห้องต่างๆ ที่เขาเดินผ่าน ตัวเลขบนประตูเป็นตัวเลขที่เขียนด้วยหมึกสีดำเก่าๆ สิบสามจุดศูนย์หนึ่ง สิบสามจุดศูนย์สอง นนท์เดินตรงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงประตูบานสุดท้าย มันเป็นประตูไม้เก่าๆ ที่มีแผ่นโลหะสีทองที่หลุดลอกติดอยู่ พร้อมกับตัวเลขโรมันที่สลักไว้ X I I I นนท์พบกระดาษโน้ตแผ่นใหม่ติดอยู่บนประตู มันถูกเขียนด้วยลายมือเดียวกันกับโน้ตแผ่นแรก แต่มันเต็มไปด้วยรอยเลือดแห้งๆ ซึ่งเป็นกฎข้อสุดท้ายที่ไม่ได้ระบุรายละเอียดของการปฏิบัติ แต่เป็นการกล่าวถึงทางออก กฎข้อที่ เจ็ด เมื่อถึงห้อง สิบสาม จงเข้าไป แล้วสวมสิ่งที่ถูกทิ้งไว้ในห้อง จงเข้าไป แล้วสวมสิ่งที่ถูกทิ้งไว้ในห้อง สิบสาม แล้วประตูลิฟต์จะพาคุณกลับบ้าน นนท์ผลักประตูเข้าไปอย่างช้าๆ ภายในห้องมีเพียงเก้าอี้ไม้ตัวเดียววางอยู่กลางห้อง และบนเก้าอี้มีเสื้อคลุมสีดำสนิทวางอยู่ มันดูเหมือนเสื้อโค้ทเก่าๆ ที่มีคราบสกปรกและกลิ่นเหม็นอับรุนแรง นนท์รู้สึกถึงความขยะแขยง แต่เขาก็รู้ว่านี่คือทางรอดเดียว เขากำลังจะต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งสำคัญ การสวมสิ่งที่ถูกทิ้งไว้ในห้องหมายเลข สิบสาม นนท์หยิบเสื้อคลุมสีดำสนิทนั้นขึ้นมา ด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้ง ตัวเสื้อมีน้ำหนักมากกว่าเสื้อผ้าปกติ และทันทีที่เขาแตะมัน ความรู้สึกเย็นยะเยือกก็แล่นไปทั่วแขนของเขา นนท์เห็นรอยคราบสีน้ำตาลเข้มที่แข็งตัวอยู่บนเนื้อผ้า มันไม่ใช่แค่รอยเปื้อน แต่ดูเหมือน คราบเลือดเก่าๆ นนท์ตัดสินใจสวมมันอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทันทีที่เสื้อคลุมสัมผัสกับผิวหนังของเขา ความรู้สึกกดดันทางจิตใจก็หายไปเกือบทั้งหมด ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกว่างเปล่าและเป็นกลาง เหมือนความรู้สึกของคนที่ไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว เมื่อนนท์สวมเสื้อคลุมเสร็จ เขามองไปรอบๆห้องหมายเลข สิบสาม อีกครั้ง ความมืดมิดไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป แต่กลับรู้สึกคุ้นเคย ราวกับว่าเขาเคยอยู่ที่นี่มาก่อน หลังจากสวมเสื้อคลุม นนท์ต้องกลับไปที่ลิฟต์ และเมื่อเขาไปในลิฟต์ เขาต้องเพิกเฉยต่อทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นระหว่างทางลงไปจนถึงชั้นจี นนท์เดินกลับไปตามทางเดิมๆ ทุกๆการเคลื่อนไหวของเขาดูชาและหนักแน่นขึ้น เขาไม่ได้รู้สึกถึงความกลัวอีกต่อไป และเมื่อเขาเดินผ่านประตูห้องต่างๆ เขาก็ยังคงได้ยินเสียงกระซิบ และเสียงหัวเราะเบาๆที่พยายามจะดึงดูดความสนใจของเขา แต่ครั้งนี้นนท์ทำตามกฎข้อที่เจ็ดอย่างเคร่งครัด เขาเดินตรงไปที่ลิฟต์ที่ยังคงเปิดประตูค้างไว้อย่างเงียบเชียบ และก้าวเข้าไปข้างใน ทันทีที่ประตูลิฟต์ปิดลง นนท์ก็เห็นภาพหลอนที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยเจอมา บนพื้นลิฟต์มีร่างของคนคนหนึ่งนอนจมกองเลือด มันคือตัวนนท์เองที่สวมชุดทำงานปกติ และกำลังมองขึ้นมาที่เขาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า ร่างนั้นพยายามยื่นมือขึ้นมาหาเขาอย่างอ้อนวอน นนท์จำได้ทันที ห้ามเพิกเฉยต่อทุกสิ่ง นี่คือการทดสอบสุดท้าย เขาต้องทำเป็นไม่เห็นภาพตรงหน้า แม้ว่ามันจะเป็นตัวเขาเองที่กำลังจะตายก็ตาม นนท์ปิดตาลงและพยายามควบคุมลมหายใจ เขาทำเพียงแค่ยืนนิ่ง ๆ และรอให้ลิฟต์เคลื่อนที่ และเมื่อลิฟต์เคลื่อนที่ ความสั่นสะเทือนก็กลับเป็นแบบปกติอีกครั้ง มันหมายถึงเขาได้ผ่านบททดสอบที่รุนแรงที่สุดไปแล้ว ตอนนี้เหลือเพียงแค่การเดินทางลงไปยังชั้นจีเท่านั้น ลิฟต์เคลื่อนที่ลงอย่างช้าๆ แต่ตัวเลขชั้นกลับไม่ได้ปรากฏขึ้นตามปกติ มันแสดงเพียงสัญลักษณ์ ขีด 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 นนท์ยังคงยืนนิ่ง ไม่เปิดตา ไม่สนใจเสียงร้องและเสียงอ้อนวอนที่ดังมาจากร่างที่พื้นลิฟต์ เสียงนั้นพยายามพูดกับเขา เสียงนั้นเป็นเสียงของความหวาดกลัวอย่างแท้จริง ว่า อย่าไป มันไม่ใช่ทางออก ฉันคือตัวนาย ฉันถูกทิ้งไว้ที่นี่ แต่นนท์ยังคงเพิกเฉย เพราะเขารู้ว่า ถ้าเขาตอบสนอง นั่นหมายถึงการที่อัตตา หรือตัวตนที่สวมเสื้อคลุมอยู่นี้จะหลุดออกจากความควบคุม และยอมรับว่าตัวเองคือคนที่ถูกทิ้งไว้ในชั้น สิบสาม ความรู้สึกของนนท์ในตอนนี้คือความเย็นชาอย่างสมบูรณ์ มันคือผลกระทบจากการสวมเสื้อคลุม ที่เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นผู้ปฏิบัติการที่ไม่มีชีวิตจิตใจ เสียงร้องและเสียงอ้อนวอนเริ่มแผ่วลง และหายไปในที่สุด ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง เป็นความเงียบที่ว่างเปล่า เหมือนความเงียบในสุสาน ทันใดนั้น ลิฟต์ก็หยุดลงอย่างนุ่มนวล เสียงติ้ง ดังขึ้น และไฟในลิฟต์ก็กลับมาสว่างเป็นสีเหลืองอ่อนตามปกติ ตัวเลขชั้นปรากฏขึ้น G ประตูลิฟต์เปิดออกสู่โถงทางเดินชั้นล่างที่สว่างไสวด้วยแสงไฟนีออนของอาคารสำนักงาน ไม่มีเถาวัลย์ไม่มีตะเกียงน้ำมัน มีเพียงพื้นหินอ่อนขัดมัน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่นั่งสับผงกอยู่ที่เคาน์เตอร์ นนท์ก้าวออกจากลิฟต์ช้าๆ เขารู้สึกถึงน้ำหนักที่กดทับบนบ่า และเมื่อเขาเหลือบมองลงไป เสื้อคลุมสีดำสนิทก็หายไปแล้ว เขากลับมาอยู่ในชุดทำงานปกติ และในมือของเขา มีเพียงกระดาษโน้ตสีเหลืองเก่าๆ ที่มีรอยเลือดแห้งติดอยู่แผ่นเดียว นนท์ได้รอดชีวิตแล้ว แต่เขารู้ว่าการรอดชีวิตในครั้งนี้มีราคาที่ต้องจ่าย นั่นคือการทิ้งตัวตนบางส่วนไว้ในห้องหมายเลข สิบสาม นนท์เดินออกจากอาคารสถิตสกุลในเช้าตรู่ของวันพุธ อากาศเย็นสบายและมีเสียงรถราวิ่งไปมา เขาไม่ได้มองย้อนกลับไปที่อาคารนั้นแม้แต่น้อย เขานั่งลงบนม้านั่งที่ป้ายรถเมล์และเมื่อเขาลองสัมผัสร่างกายตัวเอง เขาก็พบว่าเขายังคงหายใจ ยังคงมีชีวิตอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าในร่างกายตัวเอง ความรู้สึกกลัว ความรู้สึกอยากรู้อยากเห็น หรือแม้แต่ความรู้สึกกังวลในเรื่องงาน มันหายไปเกือบทั้งหมด เขาเหลือบมองไปยังกระดาษโน้ตในมือ ข้อความทั้งหมดถูกลบเลือนไปหมดแล้ว เหลือเพียงคำเดียวที่ยังคงเห็นชัดเจนในรอยเลือดแห้งๆ X I I I นนท์ฉีกกระดาษโน้ตนั้นทิ้งลงถังขยะ และลุกขึ้นยืนเดินไปตามท้องถนนด้วยท่าทางที่นิ่งเฉย เขาได้กลายเป็นผู้รู้ที่ถูกพันธนาการด้วยกฎที่มองไม่เห็น แต่เขาก็ต้องยอมรับชะตากรรมนั้น เพื่อที่จะได้กลับมาใช้ชีวิตในโลกปกติใบนี้ เรื่องราวของนนท์จบลงแล้ว แต่เรื่องราวของกฎยังไม่จบ และยังมีสถานที่อีกมากมายที่ถูกควบคุมด้วยข้อปฏิบัติที่พิลึกพิลั่นเช่นนี้ บางครั้งการเอาตัวรอดคือเชื่อในกฎที่ดูไร้เหตุผล และทำความเข้าใจว่าโลกไม่ได้มีแค่สิ่งที่ตาเห็น การฝ่าฝืนข้อปฏิบัติ อาจนำมาซึ่งการเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ แต่ความจริงนั้นมักมาพร้อมกับราคาที่แพงเสมอ จงระมัดระวังในการก้าวเข้าไปในพื้นที่ที่คุณไม่เข้าใจกฎของมัน เพราะบางครั้งสิ่งที่ถูกทิ้งไว้ในความมืดอาจไม่ใช่แค่สิ่งของ แต่เป็นตัวตนของคุณเองหากคุณชอบเรื่องราวกฎแปลกๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามห้องหมายเลข สิบสาม ด้วยนะครับ ติดตามเรื่องราวลี้ลับที่อาจอยู่ใกล้ตัวคุณได้ในตอนต่อไป ขอให้คุณปลอดภัย และจำไว้เสมอว่า จงอย่าฝ่าฝืนกฎและข้อปฏิบัติ